ยังอยู่ที่เดิมค่ะ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยตอนนี้ท้องเฮากำลังทีมงาน กำลังเขี่ยวซ้อมอยู่นะคะบ่ว่าจะเป็นนักดนตรีแดนเซอร์ นักร้องหมอลำนะคะ ตอนนี้แม่ยายโต้งกำลังมาเตรียมซ้อมลำรอบที่สองมื้อนี้มีเจ้าภาพมานะพี่น้อง เจ้าภาพมาจากบ้านทอนบ่ เจ้าภาพมาจากบ้านทอนหนองคายมื้อนี้เพิ่นก็มาจ้างหมอลำ เวลาพักนะคะ ตอนนี้กำลังกินข้าว
อย่าบังคับกันยิ้มมันกำลังสิไข้แน่แล้ว มันเค็งครับ มันเค็งมันเค็ง เอา สวัสดีครับ เบิ่งยายตรงเนี่ยล่ะ หน้าใสเนาะหน้าใสเนาะ
อยู่ใส่
หน้าใสครับพี่น้องกองไทยครับ
ตอนนี้กำลังรอซ้อมรำรอบสองนะคะ น้องต่ายสุวรรณคารับบทนางเอกเป็นเต็มตัวนะคะ วันนี้นะปีนี้นะคะ วันนี้พนะ <laughs> เป็นยังเกาะ โอ้ที่ยังเกาะซื้อนะอยากจะวางนางเกาะ เออนาสุรี เป็นองค์หญิงนาสุรี รับบทนางเอกเต็มตัวนะคะ กับน้องต่ายสุวรรณปีนี้ อันนี้พระเอกตั้มสุภชัยพระเอกเกมบอลอภินันท์น้องปาล์มรัติชัยนะคะ
ของแท้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาสามารถแกะแล้วก็ไปใส่ชุดใหม่ได้เพราะว่ามัน นั่นของแท้มันจะอยู่ได้หลายปีเขารักษา ขายครับ แต่ว่าของปลอมนี่ปีนึงมันก็ลอกแล้ว
หัวก็ซื้อมาสิมาขายอหย่าง
แล้วผมหัวตะปักแล้วว่าสิปิดวงเลยแหม
เขาหัวก็ปักแล้วว่าสิมาขาย
มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยมันไม่ใช่
เอกมิน
ไม่ใช่
เอกมิน
เขาแบบว่ามันไม่ได้เคลือบ
ถ้าเรารักษาใช่ครับ ก็ได้ยินมาพระเอกเม่นนี่ซื้อ
ฮะ
พระเอกเม่น
จักเร็ว ตอนนี้กำลังพักนะคะกำลังรอรัน บ่แม่นรอรันออกรอซ้อมรำรอบสอง
เจ้าใส่ได้โอเค เสียบ่เลยเนาะ
เป็นหยังก่อน ปีนี้รับบทเป็นหยังก่ออุ้ยมาเก่าเถอะ
ผู้ใดก่อน เอาบัตรนี้คือผู้ดีแท้
โอ้โอ้เป็นราชคู่เทพมุนี
ราชครู
โอ้ ฝากเลย
เทพมุนี ตาม เป็นหยังกับเป็นได้เบิดหรอครับ ก็จะมีบทบาทนะครับ จะตุ่มเลย
เราซ้อม รอบสองนะคะหัวหน้านัด
50 ดวงครับจากคุณบางอ่อนด้วยนะครับ
หัวหน้านัดบ่ายโมงครึ่งพี่น้องซ้อมรำรอบสอง
เจ้าภาพ
ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีเรากำลัง
อุ้ยลืมของแม่กินหมากไหม
เอออยากกินบักแตงโมอยู่
อยากกินหมากไหมบ้างแล้ว ไปได้ว่า
ก็จะบ้านเจ้าเรื่องนี้
เสียมันงามทรงเสียมันงามตัวนี้
แม่ต้องเสือมันก็ดี กางเกงก็สวย
อืม
ก็ถ้าเกิดสิแกออกเฉพาะ
อืม
ตั้งนี่ เอาไปแทนไปใส่อีกชุดหนึ่งมีเงินไปซื้อกรอบมาใส่ หาเงินก่อน
มื้อนี้เม็ดเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
มื้อนี้เม็ดเท่าไหร่
10 กว่าบาท อันนี้75
อืม
70 75